สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 1 แขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ข้างหน้าเป็นถนนบรมราชชนนีกำลังพาทุกท่านเดินทาง ขับรถเที่ยวดูถนนในกรุงเทพมหานครครับไปจนถึงแยกปทุมวันถนนพญาไท เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับใช้ถนนบรมราชชนนี ไปต่อด้วยทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีไปข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าจาก ฝั่งธนบุรีไปฝั่งพระนครตรงไปแล้วเลี้ยวขวาใช้ถนนอัษฎางค์ มุ่งหน้าตรงไปจนถึงแยกช้างโรงสีข้างกระทรวงมหาดไทยแล้วเลี้ยวซ้ายใช้ถนนบำรุงเมืองครับ ขับตรงไปผ่าน เสาชิงช้า ผ่านหน้าที่ว่าการ กรุงเทพมหานครมุ่งหน้าตรงไปผ่านโรงพยาบาลหัวเฉียวไปจนถึงแยกกษัตริย์ศึกเลี้ยวขวาใช้ถนนกรุงเกษมครับ ขับตรงไปจนถึงแยกนพวงศ์เลี้ยวซ้ายแล้วต่อด้วยถนนเลียบคลองผดุงเกษมครับ ผ่าน หัวลำโพงแล้วไปใช้ถนนรองเมืองตรงไปเลี้ยวขวาใช้ถนนเจริญเมืองครับ มุ่งหน้าตรงไปจนถึงถนนบรรทัดทองแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาใช้ถนนซอยจุฬาลงกรณ์ 12 มุ่งหน้าตรงไปผ่านห้าง MBK Center เข้าสู่ถนน พญาไทแล้วเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าตรงไปจนถึงแยกปทุมวันครับ เราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเพลินๆอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีเดี๋ยวเบี่ยงขวาข้างหน้าครับ ใช้ถนนบรมราชชนนีแล้วไปต่อด้วยทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีครับทางคู่ขนานลอยฟ้า เราขับดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับในกรุงเทพมหานคร เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับไปใช้ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีเบี่ยงซ้ายครับ เบี่ยงซ้ายแล้วชิดขวาไป ชิดขวาตรงไปขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปสะพานพระราม 8ไปสนามหลวงขับขึ้นตรงไปเลยครับ ไปถนนสิรินธรไปสะพานสังฮีไปสะพานกรุงธนเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับไปสะพานพระราม 8ไปสะพานพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวงตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปสะพานพระราม 8 ไปสวนอัมพร ไปพระบรมรูปทรงม้าเบี่ยงออกซ้ายครับ ไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวงไปวัดพระแก้วไปพระบรมมหาราชวังขับตรงไปครับเราขับตรงไป ลงทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีเข้าสู่ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับ ตรงไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งธนบุรีไปฝั่งพระนครครับตรงไปครับ ตรงไปเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปครับ เข้าสู่ถนนอัษฎางค์มุ่งหน้าตรงไป ด้านขวามือเห็นไกลๆสนามหลวงครับ เราขับตรงไป แยกข้างหน้าแยกช้างลงสีเลี้ยวขวาไปท่าเตียนตรงไปเจริญกรุงเลี้ยวซ้ายไปเสาชิงช้าเราเลี้ยวซ้ายครับไปทางเสาชิงช้า ด้านขวามือที่เห็นตึกเหลืองๆกระทรวงกลาโหมครับข้างหน้าแยกช้างลงสีครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับ ขวามือกระทรวงมหาดไทยครับเราขับตรงไปเข้าสู่ถนนบำรุงเมืองครับมุ่งหน้าตรงยาวไปครับ ข้างหน้าแยกสีกักเสาชิงช้าครับเราขับตรงไป ข้างหน้าเสาชิงช้าครับเลี้ยวซ้ายไปถนนราชดำเนินกลางตรงไปสะพานดำไปถนนกรุงเกษมตรงไปเราขับตรงไปครับ เห็นเสาชิงช้าครับ ด้านขวามือ วัดสุทัศน์ครับ เราขับตรงไปด้านซ้ายมือศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ข้างหน้าแยกแม้นศรีเราขับตรงไปครับ แยกข้างหน้าเลี้ยวขวาไปเสือป่าตรงไปหัวลำโพงไปกรุงเกษมตรงไป ไปโรงพยาบาลหัวเฉียวตรงไปเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองครับด้านซ้ายมือ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงพยาบาลหัวเฉียวครับ ตรงไปข้างหน้าแยกกษัตริย์ศึกครับเดี๋ยวเลี้ยวขวา ข้างหน้าแยกกษัตริย์ศึกตัดกับถนนกรุงเกษมครับเลี้ยวซ้ายไปหลานหลวงเลี้ยวขวาไปหัวลำโพงตรงไปถนนพระรามที่6เราเลี้ยวขวาครับไปทางหัวลำโพง เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกรุงเกษมครับมุ่งหน้าตรงไปแยกข้างหน้าแยกนพวงศ์ ข้างหน้าด้านขวามือโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับวัดเทพศิรินทร์ด้านขวามือ ข้างหน้าแยกนพวงศ์เลี้ยวขวาไปพระพาชัยตรงไปมหาพุทธารามเลี้ยวซ้ายไปหัวลำโพงเราเลี้ยวซ้ายครับ ที่แยกนพวงศ์ แยกนพวงศ์เลี้ยวซ้ายครับ ข้ามคลองแล้วเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนเลียบคลองผดุงเกษมครับ ขับตรงไปผ่านหัวลำโพง ด้านซ้ายมือพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยครับ หัวลำโพง ด้านซ้ายมือสถานีรถไฟหัวลำโพงเดิมครับตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยแล้วครับ เราขับตรงไปเลี้ยวซ้ายครับไปทางด่วนต้องขับตรงไปครับเราเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรองเมืองครับมุ่งหน้าตรงไป เดี๋ยวไปเลี้ยวขวาข้างหน้า เลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนเจริญเมืองครับมุ่งหน้าตรงไปจนถึงถนนบรรทัดทองเลยครับ ด้านซ้ายมือวัดดวงแขครับ ข้างหน้าแยกวัดดวงแข เราขับตรงไป ข้างหน้าแยกสะพานเหลืองตัดกับถนนบรรทัดทองครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแยกสะพานเหลืองเข้าสู่ถนนบรรทัดทอง ขับตรงไปเดี๋ยวไปเลี้ยวขวาที่ถนนซอยจุฬาลงกรณ์ 12 ครับ ถนนซอยจุฬาลงกรณ์ 12 อยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตามไปเลยครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนซอยจุฬาลงกรณ์ 12 มุ่งหน้าตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆ ไปจนถึงถนนพญาไทเลยครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับซ้ายมือ ข้างหน้าด้านซ้ายมือทางเข้าที่จอดรถของห้าง MBK Center ครับ ซ้ายมือเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ครับเราขับตรงไป ข้างหน้าเป็นถนนพญาไทเลี้ยวขวาไปสามย่านครับเลี้ยวซ้ายไปแยกปทุมวันเราเลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ถนนพญาไทเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ด้านซ้ายมือ ห้าง MBK Center ครับซ้ายมือข้างหน้าแยกปทุมวันตัดกับถนนพระรามที่ 1ครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกปทุมวัน ถนนพญาไทเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ